สวัสดีครับ ผมนายหนวดพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาไปกางเต็นท์ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่นาวอุทยานเขาตาม่องลายครับ เราเริ่มเดินทางจากกรุงเทพตอนตีห้านะครับ ทริปนี้เราไปกันสามคนครับ เราถึงประจวบแล้วนะครับ เราแวะถ่ายรูปนิดนึง ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อครับ เราถึงสามร้อยยอดแล้วนะครับ เขาเยอะมากเลยครับ ทางโค้งก็เยอะด้วย ถนนดีมากเลยครับ ไม่มีหลุมเลย ขับสบายชิลๆเลยครับ บรรยากาศสวยงามครับ สองข้างทางครับ เราได้ขับมาแวะที่ถ้ำพญานครนะครับ การขึ้นถ้ำพญานครนะครับ มีให้เราเลือกสองทางครับ เดินไปครับ เดินขึ้นเขาสองเขา กับเสียค่าเรือครับ ข้ามไปเกาะหนึ่งครับ เสีย สี่ร้อย บาทเองครับ ไม่แพงครับ หารหารกันตกไม่กี่บาทครับ ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ นี่เรากำลังเดินขึ้นเรือครับ มาถึงฝั่งถ้ำพญานครแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการแต้มตายางของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดครับ วิวนี่สวยมากเลยครับ เดินชันมาก เหนื่อยเหนื่อยสุดๆเลยครับ อ่า เราเดินทางกลับแล้วนะครับ คือเราต้องกลับพร้อมกันนะครับ ถ้าเราหากับใครมาก็กลับพร้อมกับเขา น้ำใสมาก น้ำน่าเล่นมากๆเลยที่นี่ เราเดินทางต่อกันครับ ไปที่จุดกางเต็นท์ว่าอุทยานเขาตาม่องลายครับ ข้างขวาเป็นริมวิวทะเลครับ นี่เราจะถึงณวอุทยานแล้วนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ เรามาติดต่อเจ้าหน้าที่เรื่องการกางเต็นท์นะครับ สำหรับการกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ถ้าเอาเต็นท์มาเองเสียค่ากาง ห้าสิบ บาทครับ ส่วนคนที่จะเช่าครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ หลังใหญ่นอนได้สี่คนครับ แล้วก็มีพัดลมให้เช่าด้วยนะครับ พัดลม ห้าสิบ บาทครับ ค่าเช่าพัดลม มีน้ำมีไฟให้พร้อมครับ ที่นี่วิวดีมาก แถมว่าตกปลาได้ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากตกปลาก็ตกปลาได้ ปลาชุมมากที่นี่ นี่มื้อเย็นครับ เราปิ้งย่างครับ อาหารทะเลกัน มื้อเย็นครับ มื้อเย็น นี่วิวตอนเช้านะครับ นี่ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆ แบบวิวทะเลอะครับ เมนูอาหารเยอะมากเลยแต่ผมลืมถ่าย ขออภัยด้วยนะครับ นี่จะพาไปดูตรงที่เรากางเต็นท์นะครับ เนี่ยนี้นั่งชิลๆได้ครับ ของคาเฟ่เป็นของคาเฟ่ครับ ผมว่าที่นี่สงบดีนะครับ ผมชอบมากเลยอะ ห้องน้ำก็สะอาดด้วย ที่นี่ห้องน้ำสะอาดมาก แต่แนะนำนะครับ ใครที่มากางเต็นท์นะครับ ให้เตรียมพัดลมมาด้วยก็ดีนะครับ ถ้าเป็นกางเต็นท์ตัวเองครับ หรือจะเช่าเขาก็ได้ครับ เช่า ห้าสิบ บาท ประมาณนี้ครับ นี่ผมกางริมทะเลเลย นี่เห็นไหมครับ ปลาชุมมากที่นี่ ใครชอบตกปลาแนะนำมาเลย ตกปลาที่นี่ นี่ตอนเช้านะครับ ตื่นเช้ามาวิวประมาณนี้ ทำป๊อปคอร์นครับ ตอนเช้าไม่รู้จะทานอะไร ตามจริงทำโจ๊กกินนะครับ แต่ลืมถ่ายคลิป <laughs> ก็เลยมีแต่คลิปป๊อปคอร์นอย่างเดียวเลย ชิลๆครับ กินป๊อปคอร์นเช้าๆครับ กับโอวัลติน โอ้ป๊อปคอร์นสุกแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว ระเบิดระเบิดระเบิดแล้วจ้า นี่คุณคุณเจครับ ก็ทำข้าวมาให้กินครับ ที่มาด้วยกันครับ สามคันครับ ทริปนี้มาสามคัน มายืนโง่ๆครับ ริมทะเลครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ พระอาทิตย์ขึ้น วิวสวยเนาะ เจ้าน้องปูเสฉวน ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ฝาก ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ